ความลักชัวรี่ของความเป็นนายเลิศหรือว่าอมันเองเนี่ยมันคือความกว้างขวางพื้นที่ที่อยู่สบายอมันนายเลิศแบงคอกเนี่ยเป็นโครงการที่มีทั้งโรงแรมและ Residence อยู่ในตึกเดียวกัน ตึกของเราเนี่ย 36 ชั้น ส่วนโรงแรมก็คือมี 52 ห้องเป็น All Suites Hotel เพราะฉะนั้นห้องที่เล็กที่สุดเนี่ยคือ 90 ตารางเมตร ห้องที่ใหญ่ที่สุดคืออมันสวีทเนี่ยนะคะ 713 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งฟิตเนสส่วนตัว มีสปาส่วนตัว มีห้องดูหนังส่วนตัวภายในบริเวณห้องสวีทเหมือนเป็นมันเป็นทั้งฟลอร์เลยอะค่ะ Residence มีอยู่ 34 ยูนิต ห้องใหญ่สุดคือ 2,200 ตารางเมตร ตอนที่ดีไซเนอร์มาออกแบบโรงแรมเนี่ยค่ะ เขาได้เข้าไปศึกษาการออกแบบของบ้านปาร์คนายเลิศที่เป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ 110 ปี ไปดูการเข้าไม้ ไปดูศิลปะ ไปดูหลังคา ไปดูวิธีที่คุณทวดได้สร้างเอาไว้ แล้วสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ artwork หรืออะไรก็ตามเนี่ย วัสดุที่ใช้มีความเป็นปาร์คนายเลิศอยู่ค่อนข้างจะเยอะในโรงแรมอมันนายเลิศนี้ ความลักชัวรี่ของความเป็นนายเลิศหรือว่าอมันเองเนี่ยคืออะไรที่ไม่ตะโกน ไม่ต้อง แผ่นทองแปะทั้งหลัง มันไม่ใช่ เราอยู่ที่รายละเอียดมากกว่า